สักหน่อยไหมเล่า สักหน่อยไหมเล่า
勝負しろ。
พี่อ้วนมา พี่อ้วนมา เอ้ย เอา
やむを得んのだ。
ใช้ได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย ใครเงี้ยใหญ่ค่าทำอะไรกับเขา ไหนๆก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ เอาไป เอา เดี๋ยว เราจะปาคนเนี้ย เอ้ย เราจะปาคนเนี้ย โอ้ มันลมมันไม่นับหรอวะ นี่มา
ここへ。
quest ต่อไปครับ เพื่อสึชิมะ แต่เราจะไป รับของขวัญกันก่อนหวังว่าเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับชีวิต เสียใจ
酒井様、
ครับ
それに殿下の太刀まで。
เฮ้ย
嘘のよう。
ถ้าว่างๆก็ กินข้าวได้นะครับ อุ๊ย <laughs> เจ๊ก้มหันตูดให้แล้ว โอ้ ร้อยเสบียง เฮ้ย เราจะวาร์ปไปเคลียร์แผนที่ตรงนี้ อ้าว รอแป๊บนะครั้งนี้ กูไม่ไปแล้ว มึง เดี๋ยว มา หลอกกูสองรอบมา ไหน
御仏のご加護が。
ไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
殺すの。
我が家を追い出された挙句の果てに、猛虎に住み着かれてしまいました。
เสียบ้านเราไปยังไม่พอ ยังต้องทนเห็นพวกมองโกเข้ามาใส่แทนอีก
これまでいくつもの家が奪われ焼かれてきたのを見た。
แต่เห็นบ้านเรือนถูกบุกปล้น และเผาจนวอดวายมามากเกินพอแล้ว
この近くにある家も襲われました。
มันบ้านใกล้ๆนี้ไปเมื่อไม่กี่วันก่อน
家の主はこの地を離れようとはせず、助けを求め続けています。
คนที่อยู่ที่นั่นไม่ยอมออกไปจากพื้นที่ คอยอ้อนวอนให้คนช่วยไปเรื่อย
そやつを探してみる。
ข้าจะลองหาเขาให้เจอ โอเค ที่ที่เรียกว่าบ้านพวกมองโกกำลังเข้ายึดครองที่อยู่อาศัยของชาวอาริอาเกะข้าหนังสือเพรูเรื่องนี้ เครื่องรางอรรถประโยชน์เล็ก โอเค เราไปกันดีกว่า เราจะเคลียร์แมป ตรงไป ตรงไปเลย
かけろ影。
สักหน่อยไหมเล่าสักหน่อยไหมเล่า เอาไปไหนกันแล้ววะ ยังอยู่ซิยังอยู่ มา
一番手は誰だ。
เจอกันหน่อยเป็นไงเรา แสงเข้าตาว่ะเพื่อน แสงเข้าตาว่ะเพื่อน ไปไหนไปไหน บ้านหลังนั้นมีอะไรวะ เดี๋ยวข้าจะแวะไปดูเสียหน่อยนะ สู้กับหมีกัน สักหน่อยไหมเล่า
さあ、かかってこい。
อย่าครับ มากันแค่นี้เหรอครับ พวกมึงนี่มีปัญหากับหมีจังเลยนะ เจออะไรก็สู้กับหมีตลอด ไม่มีอะไรเลยวะ ใครมา ตรงไป ขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวนะ ทำไมฝนตกวะ
よし、影。
<laughs> ใครแล้วตอนตัดต่อเห็นนะ ไอ้ไม้ยิวเนี่ย ไม่ได้เก็บไง มันก็ยังอยู่นะ อุ๊ย หัวติด
もしあなたもアザモ勢のご加勢に。
ใช่ครับ ข้ามาสำรวจ แต่ครั้งนี้ข้าจะไม่ไป ข้าจะอยู่ช่วยทุกท่านนะครับ
もしあなたもアザモ勢のご加勢に。
ใช่ครับ อย่า NPC กับข้าครับ โอเค อ้าว อะไรของเขาวะ <laughs> อ๋อ คือกลัวแบบว่าผมขึ้นไปขโมยของ ก็เลยตามไปดู
あなたもご加勢なさるのですか。
何のことだ。
蒙古に抗うため、麻母の郡に人が集まっているそうです。
さような勇ましい民がおるとは心強い。だが少し気がかりだ。様子を見てこよう。
もしあなたもアザモ勢のご加勢に。
聞いたことがないな。
百姓と漁師が蒙古と戦うために結託したのです。私は稽古を任されました。
それは勇ましいな。稽古の守備はいかに。
それが時を過ぎても誰も現れず、探しに参ろうかと。
同行いたそう。
เพื่อสึชิมะ
長が近くの百姓の家におります。野営の場所を聞いてみましょう。
幼い頃から憧れてきたお侍様と肩を並べるとは恐れ多いこと。
太刀も馬も扱えるではないか。
私の村は幾度となく海賊どもに襲われ、父も母も殺されてしまいました。身を守る術はそれから。苦労して磨いたこの剣の腕、役に立つといいのですが。
我流の武士ということか。
もったいないお言葉です。
ก็นิดหน่อยนะ แวะนิดเดียวเองนะ เราจะขี่กันเร็วไหม เจ้าจะไม่ขี่เร็วใช่ไหม ค่านำแล้วกัน โอเค อ๋อ ไฟที่ไหม้อยู่ตรงนั้น
あれは火事か。
あの家から。
เห็นมาเป็นเดือน กำจัดพวกมองโก อุ้ย อีเจลุยไปเลย
蒙古だ。
ไอ้เอ้ย มึง ขยันวาร์ปจังเลย ขยันวาร์ปจังเลย เออ
私が会うはずであったものです。
หลบยังไงมึงก็วาร์ปนี่คืออะไรวะ มึงดูทิศทางด้วย ทิศทางอะ หลบไปขวาไปซ้าย เออ แล้วมึงก็วาร์ปมาคืออะไร ใช้ไม่ได้อย่างเงี้ย ไฟมันโหมไหม้มาหลายวัน เฮ้ย อ๋อ ข้าเคยมาแล้วนี่หว่า อะไรกันเนี่ย ไฟยังไหม้อยู่อีก
私が会うはずであったものです。
ไม่มีแล้วแหละ เพราะว่าวันนั้นสำรวจไปหมดแล้ว
ここを襲うなら、蒙古は野営も探し当てるぞ。
もっと早く来ていれば。
まだ救える命はある。あの音、野営が見つかったやもな。
助けに行かなくては。お急ぎください。
待て！
คางเงมา เร็ว วิ่งดีโอ โอ้โหอย่านับถอยหลังครับพี่กูเอาม้าอยู่ อ่ะเริ่มใหม่ไป เริ่มใหม่ไป กูชินแล้ว เออม้ากูอยู่ตรงนู้น ให้กูทำไง
お急ぎください。
待て。
ห่างกันแค่นี้ <laughs> ห่างกันแค่นี้ห่างกันแค่นี้ เธอไม่แค่ยิ่งกว่า ฉัน พูดไป โอ้มันไม่ได้ห่างจากเมื่อกี้เลยนะระยะ กูไม่ห่างแล้วเนี่ย
遅かった。
救えぬ者もいる。
ならば敵を討つまで。
戦の前は心を静めろ。待て。
อีเจ อีเจไม่กลัวใครเลย
罪を上がれ、もう子供め。
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เนี่ยกูต้องมาช่วยแล้วกูก็โดนเงี้ย เนี่ยไอ้กูต้องทำไงวะ ไอ้ ทำไมกูต้องช่วย
待て。
ได้ครับ ได้ครับ อ้าวไม่มี
罪を上がれ、もう子供め。
มึงก่อนเลย มึงก่อนเลย อยู่ไหน มา สัตว์ กูไม่คุย มึงหุนหันพลันแล่งอย่างนี้ไม่ได้ครับ แล้วกูต้องมาช่วยเนี่ย
やりました。
คือตัวเองก็โอ้ ไม่ได้มีพลังอะไรมากมาย บุกเข้าไปเดี่ยวๆแล้วก็ล้มนะกูต้องไปช่วย กูกดช่วยแม่งก็ยิงกูแม่งก็ฟันกู กูต้องทำไงวะ กูต้องทำไงวะ กูกดช่วย นี่ก็สัตว์แบบใช่ ก็ทีหลังเนี่ยทำอย่างนั้น ยังไปอีกไหม ตายเลยเสียฟอร์มหมดแล้วเนี่ย
やりました。
อุตส่าห์สร้างสมประสบการณ์มา ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะครับ ไม่ โห ไม่เลยไม่จริง
先に行っておる。
ไปสู่ภพภูมิที่ดีเถอะ ไม่ถามสักคำเลย แล้วถ้าเข้าไปแล้วไม่ล้มก็ว่าไปอย่างไอ้บ้า ต้องเปลี่ยนใหม่แล้ว
やりました。
กูเนี่ยทำได้
腕はあるが、焦りは禁物と申したであろ
あなたは腹が立たないのですか？
う。武士の刀は己を映す鏡だ。怒りに飲まれれば切れ味も鈍る。
なるほど。故郷に戻り、心の御し方を学びます。
それでよい。だが戒めを忘れず、抗い続けろ。
そういたします。
จำให้หนักเลยนะ ต้องมาช่วยอีก อย่าเลียสิ ครั้งนี้เห็นหัวร้อน เพื่อสึชิมะ โอ๊ย อะไรของครั้งนี้เนี่ย อัพแล้ว เอ้ย อย่างง้อเราโมโหอยู่ เรายังค้างคาอยู่ เอ้ยรูปนี้ได้ <laughs> รูปนี้ได้ กระดิกหูแล้ว